สวัสดีด้วยนะครับพบกับผมนะครับนายกิตสุภาพนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มา cast เกมไม่ได้มาทำรายการไม่ได้มาทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะฮะ Pokémon นะครับ ทุกตัวของซาโตชินะครับในภาค X Y ครับผม แต่เขาบอกว่าเป็นร่างแรกนะฮะร่างแรกของภาค X Y นะครับ พระเอกของเราครับซาโตชิ โอเคครับตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวอะไร ตัวแรกนะครับเป็นนั่นก็คือพิคาชูครับ พิคาชู Pokémon หนูสายฟ้านะฮะมีความสามารถคือปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากแก้มทั้งสองข้างนะครับ และยังสามารถใช้ Iron Tail นะฮะหรือหางเหล็กนะฮะจากหางได้ ซึ่งแต่ละ skill ที่โหดๆในตามบางคนก็อาจจะได้ดูแล้วแต่บางคนยังไม่ได้ดูนะฮะ ก็ skill โหดๆนั้นต้องไปฝึกเอาเองนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้มาตั้งแต่เกิด แต่การที่ได้มาตั้งแต่เกิดนั่นก็คือไฟฟ้าครับ งั้นไปดูตัวที่ 2 กันเลยครับ ตัวที่ 2ก็จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเคโรมัสึนะฮะ เคโรมัสึเป็นหนึ่งใน Pokémon 3 ตัวแรกของเทรนเนอร์มือใหม่ในเขตคาร์ลอสนะครับ เคโรมัสึเป็น Pokémon กบฟองสบู่นะครับ มีความสามารถคือปล่อยฟองสบู่ออกมาจากปากนะฮะ และ สามารถใช้เคโรมูสนะครับ ยึดติดกับอะไรก็ได้ เป็น Pokémon ที่ดีมากนะฮะ สมควรจะเลือกนะครับ ถ้าคุณที่อยู่ไปอยู่ใน Pokémon หรือเล่นเกม Pokémon X หรือ Y นั่นเองครับ ซึ่งเคโรมัสึเนี่ยจะบอกว่าคล้ายกับนินจานะครับ แต่เป็นกบนะฮะ งั้นดูตัวที่ 3 กันเลยครับผม ตัวที่ 3 นะครับ เป็นยายาโคมะครับ ยายาโคมะนะฮะ เป็น Pokémon นกเล็กนะฮะ ยายาโคมะบอกผมไม่เล็กนะครับ ไม่ใช่นะฮะ ยายาโคมะนะฮะ เป็น Pokémon นกนะฮะ นกเล็กด้วยนะฮะ ซึ่ง เป็นประเภทปกติครับ ปีกและความเล็กของตัวเนี่ย สามารถบินด้วยความคล่องตัวสูงนะฮะ บินคล่องตัวสูงนะครับ ซึ่งสามารถตอนน่าจะมาตอนที่ 5 นะฮะ ช่อง Pokemon Thailand Official นะฮะ ตอนที่ 5 ภาค XY นะฮะ มันสามารถนะครับ เอาชนะร่างสุดท้ายของมันเองได้อะ คิดดูเก่งขนาดไหนอะครับ งั้นดูตัวที่ 4 เลยครับผม ตัวที่ 4 คือลูจาบูครับ ลูจาบู Pokémon นกคาราเต้ ตัวนี้ไม่มีร่างพัฒนาการและไม่ร่างพัฒนาการร่างเป็นตัวอะไรนะครับ ลูจาบู มันฝึกซ้อมตัวเองอยู่ในป่านะครับ จึงจนได้ฉายาว่าแชมเปี้ยนแห่งพงไพร พงไพรนี่หว่าออกเสียงผิด จนได้ฉายาว่าแชมเปี้ยนแห่งพงไพรนะครับ ซึ่งมันเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ทั้งด้านการบินและการต่อสู้ประเภท fighting และประเภทบินนะฮะ ซึ่ง ลำตัวของมันนั้นทำให้ดูเกรงขามและน่ากลัว เอาไว้ข่มขวัญสัตว์ตัวอื่นๆ หรือว่าตัวอื่นนะครับ ไปดูตัวที่ 5 กันเลยครับผม ตัวที่ 5 นั่นก็คือนูเมลครับ นูเมลนะฮะเป็น Pokémon อดทนครับ สามารถรับการโจมตีต่างๆได้ แต่ตัวเองได้รับ damage ด้วย ไม่เหมือนโซนานนะฮะที่ไม่ตัวเองไม่ได้รับ damage นะครับเวลาการโจมตี ตัวนี้นะครับเป็น Pokémon ประเภทมังกรที่อ่อนแอที่สุดในโลกนะครับ ถึงอ่อนแอที่สุดในโลกอย่างใดก็ใช้การร่างได้อย่างนั้น มันอ่อนแอจุดก็จริง แต่ว่าสามารถใช้ท่าไม้ตายที่ทรงพลังได้นะครับ งั้นไปดูตัวที่ 6 กันเลยครับผม ตัวที่ 6 นะครับคือออนแบท ออนแบทนั้นไม่ใช่ตัวที่ 6 แต่เป็นตัวที่ 5 นะครับ ซาโตชิได้ปล่อยนูเมลล่าหรือนูเมลกอนนะฮะ ที่ซึ่งเป็นร่างการขั้นสุดท้ายของนูเมลล่านะฮะ ออกไปจาก กลุ่มของตัวเอง ซึ่งจากนั้น ก็ได้จับออนแบทเข้ามาแทน ซึ่งออนแบทนะฮะ เป็น Pokémon ค้างคาวนะครับ หูใหญ่ๆทั้งสองข้างนะครับ เป็นการรับประสาทสัมผัสที่ดีนะฮะ และมีคลื่นเสียงอันทรงพลังนะครับ ถึงจะดูอ่อนแอ แต่ก็ทรงพลังมากเลยนะครับสำหรับออนแบท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลของผม หากท่านชอบใจหรือมี ข้อมูลผิดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าชอบใจก็กดไลค์และ Subscribe กดติดตาม กดแชร์นะฮะ หรือ Subscribe ไลค์แชร์นะฮะ ถ้าเกิดท่านไม่ชอบก็กดไม่ถูกใจและคอมเมนต์ด่าได้เต็มที่ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ